สวัสดีจ้า พ้อกับพรอีกแล้ว มื้อนี้เฮากะได้มาอบรมอยู่หนองคายเนาะจ้าเนาะ ที่เฮาสิได้บัตรแรงงาน เฮาต้องมาอบรมอยู่ศูนย์หนองคายก่อนจ้าทุกคน ที่เห็นอยู่ก็เป็นทีมงานที่มาพร้อมกันกับพรเนาะจ้าเนาะ ที่ยืนอยู่ชุดสีขาวก็เป็นคุณจอมแจกบัตรจ้า บัตรที่เฮาไปอบรมเมื่อกี้เนี่ย ออกมาฮ้อนๆ สดๆ เลยจ้า พี่จอมว่าเด้ เพิ่นก็สิแจกเอิ้นราย เอิ้นหมายเลขที่เฮาแขวนคอไว้เนาะ
ได้วีซ่าทำงานนะครับ Non LA นะครับ ทุกคนนะครับ ให้ดูตราที่ ตม. ตีให้นะครับ แผ่นนี้คือเป็นตรา Non LA ที่เขียนว่า LA หรือ Non LA ก็แล้วแต่นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเก็บจากบนรถนะครับ เราขึ้นเต็มปุ๊บครับ เราที่จะไล่เก็บป้ายแล้วก็ปล่อยรถออกนะครับ นะ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมซื้อซองนะ เดี๋ยวรับบัตรปุ๊บวนไปทางนี้นะครับ นะ ไปซื้อช่วยผมหน่อยนะ โอเคนะครับ มา คนแรกเบอร์ 68
หลังจากอบรมแล้ว ฮับบัตรเป็นที่เรียบร้อย เฮากะมารอรถทัวร์นครชัยแอร์มาฮับเฮาจ้า รถทัวร์มาฮับคนงานที่มาเฮ็ด MOU ก็ประมาณแปดคันเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง กันจ้า เตรียมตัวขึ้นรถเลยจ้า
ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดการเดินทางเที่ยวนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ฉันลงจากนครชัยแอร์ นั่งรถนครชัยแอร์มา ผัดว่าแจ้งลงหมอชิต มาฮอดคนลงจากนครชัยแอร์หมด มาฮอดนครชัยแอร์ คนก็ลงหมดแล้วนะทุกคน แล้วเขาก็บ่เข้าหมอชิต พรก็เลยต้องมารอรถเมล์อยู่ปั๊ม ปตท. เนาะ เพื่อสิไปหมอชิต อันนี้ก็เป็นเวลาตี 3 ครึ่งแล้ว โอ้ย รถเมล์สิมาจักโมงก็บ่ฮู้เด้ นี่แหละชีวิตแรงงานเนาะ ชีวิตแรงงานก็จั่งซี้ทุกคนเอ้ย เฮาสิย่างไปหมอชิตว่า 2 กิโล โอ้